เจนนี่รัชนกอัปเดตอาการหลังติดโควิด-19 เผยลูกในท้องดิ้นเก่ง ขอบคุณกำลังใจจากทุกคนทำเอาแฟนๆแสดงความเป็นห่วงและส่งกำลังใจให้อย่างล้นหลามสำหรับว่าที่คุณแม่อย่างนักร้องสาวเจนนี่รัชนกสุวรรณเกตหรือว่าเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นค่ะหลังออกมาแจ้งข่าวว่าติดเชื้อโควิด-19 ในขณะที่ตั้งครรภ์ลูกน้อยแต่ทางด้านสามียิวฉัตรมงคลนั้นมีผลตรวจเป็นลบและกักตัวเพื่อรอตรวจเป็นระยะระยะ ล่าสุดสาวเจนนี่ได้โพสต์ข้อความขอบคุณทุกกำลังใจพร้อมอัปเดตอาการของตนเองผ่าน Facebook ให้แฟนๆได้ทราบว่าขอบคุณทุกกำลังใจที่ส่งเข้ามานะคะซึ้งใจมากๆค่ะไม่ได้ตอบกลับใครขออภัยด้วยนะคะเมื่อคืนอาการหนักหน่อยปวดข้อและเมื่อยตัวหนักมากมีไข้ขึ้นเป็นระยะระยะวันนี้อาการดีขึ้นแล้วนะคะส่วนน้องยูจินก็ดิ้นเก่งตลอดเวลาค่ะส่วนเรื่องกินยังกินเก่งเหมือนเดิมนะคะสู้ค่ะฮึบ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 ท่ามกลางแฟนๆที่เข้ามาให้กำลังใจให้กับนักร้องสาวหายไวๆอย่างมากมายค่ะ